สวัสดีครับผมดุลย์เพลงพิณเด้อครับเด้อมื้อนี้กับพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะมาเรียนพิณนำกันครับ มื้อนี้ก็สิสอนคอร์ดอีกคือเก่าแต่เป็นคอร์ดทางคีย์ G เด้อครับเด้อเอาไว้เล่นเพลงเพื่อชีวิตเนาะครับเนาะ เป็นทางเดินของคีย์ G แล้วก็มาจับคอร์ดว่ามันมีคอร์ดใดแน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวเรากลับไปเริ่มฝึกกันได้เลยครับ เอาคอร์ดแรกครับคอร์ดแรกคอร์ด G ให้จับหมองนี้เด้อครับบัดนี้EP ที่1ที่2หันพาจับจุหมองนี้เนาะครับเนาะ บัดนี้ใน EP ที่3นี่พาจับจุนี่เด้อครับเด้อในตำแหน่งนี้บัดนี้ จับจังซี่เด้อครับเด้อคอร์ด G สาย1ครับสาย1ช่องที่3จับลงไปครับ เห็นไหมครับ สาย1ช่องที่3ต่อไปสาย2ช่องที่2จับลงไปเลยครับแล้วก็สาย3ช่องที่3จังซี่เลยครับเด้อเอา เห็นบ่ครับ คอร์ด G นะครับเด้อคอร์ด G อ้าวต่อไปครับ คอร์ด E minor ครับ E minor E minor นี่จับ G ไว้จังซี่เด้อครับเด้อบัดนี้ยกนิ้ว กลางออกครับ เห็นปะยกนิ้วกลางออกปั๊บ เป็น G เลยเป็น E minor เลยครับนี่เด้อเบิ่ง นี่คือ E minor คันวางลงไปนี่ก็เป็น G ยกออกมา เป็น E minor นะครับเนาะ E minor นี่ E minor ครับ E minor ได้แล้วนะครับเนาะ ต่อไปครับ คอร์ด C ครับ สิว่าไปตามทางเดินของคีย์ G นะครับเด้อคอร์ด C นี่ก็เคยจับแล้วครับเคยสอนแล้ว EP ที่1สอนไปแล้วครับนี่ คอร์ด C เบิ่งอีกเท่านึงก็ได้นี่ สาย2จับลงไป สาย3จับลงไปในช่องที่3ครับสำเนียงซื้อ คอร์ด C ก็ต้องบอกกันอีกเท่านึงครับเพราะว่ามันเป็นทางเดินของคีย์ G ครับเอาไว้เล่นเพลงเพื่อชีวิตโอ้ มีเบิดครับในคีย์นี่นะครับเด้อเอาต่อไปครับC แล้วเป็นบ่ต่อไปก็เป็นคอร์ด D นะครับเนาะคอร์ด D จับมองนี้นะครับเด้อ D คอร์ด D สายที่1ช่องที่2ครับจับปั๊บลงไป สาย2ช่องที่4เบิ่งได้ครับนิ้วก้อยผมลงแล้วปั๊บ ต่อไป สาย3ช่องที่4เนี่ย ปั๊บ นี่คอร์ด D นะครับคอร์ด D งอนิ้วก่อนค่อยสิเห็น เห็นบ่เห็นยังครับเห็นยังโอเค D นะครับ D D ได้แล้วนะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ก็ได้ บัดนี้เขากลับมาตีจังหวะเด้อครับเด้อให้ตีลงอย่างเดียวเด้อครับเด้อ คอร์ด G ก่อนG บางนี้ ตี C เทีย ตีลง1 2 3 4ต่อไป E minor 1 2 3 4ต่อไปคอร์ด C 1 2 3 4ต่อไปคอร์ด D 1 2 3 4 สี่เด้อครับเด้อกลับมา G คือเก่านะครับเนาะตีวนไปวนมา ให้ตีลงไปก่อนดีดลงไปก่อน ให้จับคอร์ดได้ก่อน แม่นตีลงนี่ก็เอาไปร้องเพลงได้คือกันครับ ตีลงอย่างเดียวเนี่ยเขาฝึกใหม่ๆในคีย์เนี่ยคีย์ G เนี่ยเส้นทางการเดินคอร์ดของมันเนี่ยที่แบบนิยมเล่นกันนะ มันมีนะครับเด้อลองเอาไป เบิ่งกลางโน้ตที่เป็นคีย์ G ของเพลงเพื่อชีวิตอ่ะส่วนมากหลายอยู่ครับ เอามาลองเบิ่งมาลองเบิ่ง เอาบัดนี้สิพาตีจังหวะอีกเด้อบัดเนี่ยตีเพื่อให้มันต่อเนื่องเนาะครับเนาะแบบนี้เด้อ ดีดลงก่อน นี่นะครับต่อไปเพิ่มการดีดจังหวะเนาะครับเนาะได้สอนไปแล้วครับการดีดจังหวะใน EP ที่1กลับไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อดีดแบบนี้แบบเนี้ยเริ่มจาก G เอาบอกให้อีกทีนึงก็ได้ครับขันยังบ่กลับไปเบิ่งขันผู้ใดท่านได้เรียนใน EP ที่1มาเนาะครับเนาะ วิธีดีดนี่ก็คือ ลงลงขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนลงลงขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนลงลงขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนไปกีคือเก่าเนาะครับเนาะวนไปวนมา เนาะครับเนาะฝึกวนไปวนมาจังซี่ล่ะครับเด้อครับจังใดก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อครับที่เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ